นี่เราแซ่บไงทีเนี้ย กินก้อนเราแซ่บไง
โอ้ ไปได้ดูกินด้วย
เงี้ย เงี้ยเป็นดี
เงี้ยไก่เป็น
เออ จับเงี้ย
เบิ่งดีๆ นี่
ตำ
มีการยกหัวเงิน
โอ้
อร่อย
เออ อร่อย อร่อยจับมือ ถึงขี้มูก
นี่จัง
มีกระดูกดิ
กินกระดูกเลย
เออ เอาต้องกินยัง
อร่อยจังเลย ยายหนูกินด้วย
อันนี้ก้อนยาว
รอน้องหรอก เอาน้ำให้น้องจักหน่อย เอาลูก
เพราะว่าอันเมื่อคืนมานะ เขาได้เอาไปใส่
เขาขอดิ เบิ่งดิ
แซ่บไหม
เอ้ย เดี๋ยว
เหรอ มีคิ้ว แซ่บไหมคะ ขวดนมใครเนี่ย ขวดนมอ้วนเหรอ
มาม
นี่คือแท้
<laughs>
มีลูกต้องมีค่า
บอย
ปกติไม่เป็น
ตุ๊กแก ตุ๊กแกสิ ตุ๊กแก
ไปมื้อนี้
อร่อยไหมคะ
เพราะว่ามัน
สมองอย่างนี้แหละ
หลักหงาย
ก็พอได้อยู่นะจิ อุ้ย เรามาจับข้าวนะ กินข้าวนะ มือหลัก เอ้ย
แต่ดูสิ
อันเล็บมีหก เล็บมีห้า เล็บมีหก อันเอาบอกเขาปักอันนั้นมาได้ นี่เราแซ่บไงทีเนี้ย กินก้อนเราแซ่บไง
โอ้ ไปได้ดูกินด้วย
เงี้ย เงี้ยเป็นดี
เงี้ยไก่เป็น
เออ จับเงี้ย
เบิ่งดีๆ นี่
ตำ
มีการยกหัวเงิน
โอ้
อร่อย
เออ อร่อย อร่อยจับมือ ถึงขี้มูก
นี่จัง
มีกระดูกดิ
กินกระดูกเลย
เออ เอาต้องกินยัง
อร่อยจังเลย ยายหนูกินด้วย
อันนี้ก้อนยาว
รอน้องหรอก เอาน้ำให้น้องจักหน่อย เอาลูก
เพราะว่าอันเมื่อคืนมานะ เขาได้เอาไปใส่
เขาขอดิ เบิ่งดิ
แซ่บไหม
เอ้ย เดี๋ยว
เหรอ มีคิ้ว แซ่บไหมคะ ขวดนมใครเนี่ย ขวดนมอ้วนเหรอ
มาม
นี่คือแท้
<laughs>
มีลูกต้องมีค่า
เปลี่ยนเวลาแล้ว
บอย
ปกติไม่เป็น
ตุ๊กแก
เด็กไหนนี่
ตุ๊กแกสิ ตุ๊กแก
ไปมื้อนี้
อร่อยไหมคะ
เพราะว่ามัน
สมองอย่างนี้แหละ
หลักหงาย
ก็พอได้อยู่นะจิ อุ้ย เรามาจับข้าวนะ กินข้าวนะ มือหลัก เอ้ย
แต่ดูสิ
อันเล็บมีหก เล็บมีห้า เล็บมีหก อันเอาบอกเขาปักอันนั้นมาได้